สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกค่าทดแทนจากชู้ว่ามีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง และถ้าหากว่าต้องการที่จะเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสของตัวเองด้วยจำเป็นที่จะต้องมีการฟ้องหย่าก่อนหรือไม่ ซึ่งถ้าจะให้ความรู้เองเนี่ยก็กลัวว่าจะให้ความรู้ที่ผิดพลาดไป อี พี นี้ค่ะก็เลยมีแขกรับเชิญมาพูดคุยในเรื่องนี้ด้วย ก็คือติวเตอร์พี่เบียร์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เบียร์
สวัสดีค่ะน้องแจ
คือได้ข่าวมาว่าพี่เบียร์เนี่ยรับผิดชอบสอนในส่วนของครอบครัวมรดก
น อือฮึ
แล้วหนูเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกค่าทดแทนจากชู้ตามมาตราหนึ่งห้าสองสาม
อืม
คือให้ความรู้คนเดียวกลัวให้ความรู้ผิด ก็เลยคิดว่าให้พี่เบียร์มาให้ความรู้ดีกว่า
อ่ะ
รบกวนพี่เบียร์ช่วยให้ความรู้หรือว่าหลักเกณฑ์เรื่องของการเรียกค่าทดแทนจากชู้ หรือว่าการเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสหน่อยค่ะว่ามันมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะน้องแจนก่อนที่เราจะเริ่มแบบอธิบายกันไปดูตัวบทกันก่อน
อ่าฮะ อ่าได้
นะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะอยู่ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะมาตราหนึ่งห้าสองสามก็จะมีทั้งหมดสามวรรคเนาะเราจะไปดูที่วรรคแรกกันก่อนค่ะในส่วนของวรรคแรกนะคะกำหนดไว้ว่าเมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากันเพราะเหตุตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุมาตราหนึ่งคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งและจากผู้ซึ่งได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหรือผู้ซึ่งเป็นเหตุแห่งการหย่านั้นเมื่อเราดูตัวบทกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งวรรคแรกเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะสรุปหลักเกณฑ์ได้ดังนี้อย่างแรกเลยนะคะในการเรียกค่าทดแทนเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเนี่ยหนึ่งห้าสองสามเนี่ยมันเรียกฟ้องชู้ฟ้องจากบุคคลภายนอกได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกจากคู่สมรสเราด้วยไอ้ค่าทดแทนเนี้ย
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันจะต้องเริ่มนะคะมาจากการฟ้องหย่าตัวของคู่สมรสเราก่อนเพื่อให้ศาลค่ะท่านเห็นว่าเหตุหย่าตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุมาตราหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นสาระสำคัญมันเป็นอุปสรรคนะคะในการครองคู่สมรสของเรา
อืม อืมค่ะ
แล้วเราเนี่ยใช้เหตุนี้มาเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสของเรา
อืม อืม
และเมื่อศาลพิพากษานะคะให้หย่าตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ อืม
เราก็ฟ้องนะคะตัวของชู้เนี่ยนะคะมาเป็นจำเลยที่สองร่วมไปด้วยกันเลย
อืม เพื่อเรียกค่าทดแทน
ถูกต้องนะคะคือเรียกไปพร้อมกันเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ โอเคหนึ่งห้าสองสามวรรคที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะสรุปแบบง่ายๆเลยว่า
อืม อืม
โอเคโดยหลักแล้วหนึ่งห้าสองสามคือการเรียกค่าทดแทนจากชู้นะแต่หนึ่งห้าสองสามวรรคที่หนึ่งเนี่ยก็ให้สิทธิ์ตัวของคู่สมรสที่จะสามารถเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสที่เขาทำผิดต่อเราได้แต่มีข้อแม้แค่ว่าคุณต้องเริ่มต้นจากการฟ้องหย่าตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุมาตราหนึ่งก่อนนะถูกต้องไหมคะ
อืม อืม ถูก ใช่ค่ะน้องแจน
เสริมนิดนึงค่ะว่าเหตุฟ้องหย่าตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งอ่ะมันประมาณไหนมันคือเหตุอะไรบ้างคะ
อืม อืม เช่นนะคะน้องแจนอ่ะเช่นคู่สมรสเราไปยกย่องเชิดชูนะคะ
อืม อืม อืม
ผู้อื่นใช้คำว่าผู้อื่นแล้วนะคะไม่ใช้คำว่าชายหญิงแล้ว
อ่าค่ะ อ่า
นะคะใช้คำว่าผู้อื่นแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะชายหรือหญิงถ้าคุณเนี่ยไปเชิดชูผู้อื่นฉันคู่สมรส
อืมค่ะ อืม อืม อ่าหรือแบบไปร่วมประเวณี
อ่ะ อ่ะด้วยอื่นใช่
กับ ผู้อื่นแบบนี้หรือไปอุปการะเลี้ยงดูผู้อื่นทั้งๆที่ตัวเองก็มีคู่สมรสอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็นเหตุฟ้องหย่าตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ เสริมนิดนึงนะคะน้องแจนร่วมประเวณีเนี่ยต้องร่วมประเวณีเป็นอาจิน
ค่ะ อืม อ่าจะแบบแค่ครั้งสองครั้งไม่ได้ต้องมีลักษณะเป็นอาจินอ่าโอเค
นะคะ ใช่ อาจินด้วยนั่นเองนะคะมันก็จะประมาณนี้ในส่วนของเหตุหย่าตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกที่จะเป็นเหตุให้เรียกค่าทดแทนจากทั้งตัวคู่สมรสเรา
อืม อืม
แล้วก็ตัวของผู้มาเป็นเหตุหย่าตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุมาตราหนึ่งด้วยนั่นเองและย้ำอีกครั้งนะคะถ้าจะเรียกค่าทดแทนจากตัวคู่สมรส
อืม ค่ะ
คุณจะต้องฟ้องหย่ามาด้วย
อืมนั่นหมายความว่าถ้าไม่ได้มีการฟ้องหย่าคู่สมรสตามหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งมาก็จะเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสตามมาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคที่หนึ่งไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
อ่า อืม ถูกค่ะ
ก็จะเรียกได้แค่คนที่มาเป็นชู้หรือว่าคนที่เป็นเหตุที่ต้องมีการฟ้องหย่ากันเท่านั้น
อืม ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีการฟ้องหย่าคู่สมรสมา
อืม
เราฟ้องแค่ชู้อย่างเดียวคนที่เป็นต้นเหตุที่ต้องให้มันหย่ากันเนี่ยมันจะต้องใช้วรรคหนึ่งเหรอคะหรือมันต้องขยับไปอีกวรรคหนึ่งไหม
นี่แสดงว่าท่องตัวบทมาเยอะพร้อมสอบแล้ว
อ่า จำได้บ้างอ่าอันนี้ต้องใช้วรรคไหนคะ
อ่า อันนี้นะคะจะต้องไปดูในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองสามในวรรคที่สองค่ะซึ่งวรรคสองกำหนดไว้ว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปในทำนองชู้หรือจากผู้ซึ่งแสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งในทำนองชู้ก็ได้เมื่อดูตัวบทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องแจนในส่วนของวรรคสองเห็นไหมคะไม่ต้องมีบอกเลยว่าจะต้องไปฟ้องหย่าในส่วนของคู่สมรสก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเรียกนะคะตัวบุคคลภายนอกนะคะหรือผู้อื่นเนี่ยซึ่งแสดงตนในทำนองชู้
อืม ค่ะ อืม
ได้นั่นเอง
อืม
ทีนี้น้องแจนคะน้องแจนสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะแสดงตนในทำนองชู้เนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ อืมมันคือยังไงคือมันต้องถึงขนาดที่แบบมีการร่วมประเวณีกันเลยไหมคะหรือยังไง
อืมนี่อันนี้เป็นคำถามที่เลิศมากนะคะ
อาค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้นร่วมประเวณีนะคะอ่ะสมมติน้องแจนเปิดประตูไป
อืม ค่ะ
เขาอยู่ในลักษณะที่นอนกอดกันแต่นอนกอดกันเนี่ยไม่ไม่ใช่นอนกอดธรรมดา
อา ค่ะ
คือดูก็รู้เลยว่า
มันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วประมาณนี้อาโอเค
พิเศษใส่ไข่สองฟองแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าน้องแจนเปิดไปเขากำลังจูบกันอยู่แต่จูบนี้เขาเป็นการ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
เขากำลังช่วยค่ะเขากำลังช่วยคน
อ๋อช่วยชีวิตอาโอเค
อ่ามันก็จะไม่ใช่ไปในทำนองชู้แล้วนั่นเอง
อามันก็จะไม่ใช่เข้าเหตุที่จะสามารถเรียกค่าทดแทนจากบุคคลภายนอกหรือชู้ตามหนึ่งห้าสองสามวรรคที่สองได้ถูกต้องไหมคะอา
ถูกต้องค่ะ
งั้นแปลว่าในส่วนของหนึ่งห้าสองสามวรรคที่สองเนี่ยถ้าเราจะสรุปเลยก็คือมันก็คือเรื่องของการเรียกค่าทดแทนจากชู้นั่นแหละก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่เรายังรักคู่สมรสของเราอยู่เราไม่ได้อยากจะหย่ากับเขาเรายังอยากมีเขาอยู่แต่เราแค่อยากจะเรียกค่าทดแทนจากคนนอกที่มาทำให้เราไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะก็โอเคถ้าเป็นแบบนี้ก็จะใช้มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคที่สอง
อืม อืม อืม
ทีนี้หนูสงสัยต่อมาจะจบแล้วอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าสมมุติว่าหนู
ค่ะ อืม
ยินยอมเองเลย
อ๋อ หนูไปจัดหาเอง
ยินยอมใช่หนูยินยอมให้คู่สมรสหนูมีคนอื่นเลยหรือบางทีหนูก็เป็นคนช่วยจัดหาให้เองด้วย
อืม อืม
แต่ทางทางที่เราเป็นคนยินยอมนะคะเรากลับรู้สึกว่าไม่อยากยอมแล้ว
อ่ะ
เปลี่ยนใจมาเรียกค่าทดแทน
เปลี่ยน อ่ะ
ตามมาตราหนึ่งห้าสองสามได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้วน้องแจนนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะอยู่ที่มาตรา
อ่าค่ะ
หนึ่งห้าสองสาม ในวรรคที่สามนั่นเองค่ะกำหนดไว้ว่าถ้าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยินยอม
อ่าค่ะ
หรือรู้เห็นเป็นใจให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก อนุมาตราหนึ่ง หรือให้ผู้อื่นกระทำตามวรรคสอง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะเรียกค่าทดแทนไม่ได้
โอเคก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าหนูเป็นคนยินยอมเองก็คือจบแล้วไม่สามารถที่จะเรียกค่าทดแทนได้ใช่ไหมคะทีนี้อีกนิดนึงอยู่ดีๆมันก็สงสัยขึ้นมาว่า
อืม อืม ค่ะ
กลับไปในส่วนของวรรคสองนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไอการที่เราบอกว่าโอเคถ้าเราจะเรียกค่าทดแทนจากบุคคลภายนอกอย่างเดียวเนี่ยที่เขามาเป็นชู้กับคู่สมรสเราเนี่ยเขาต้องกระทำการแบบเปิดเผยไหมแบบต้องเปิดเผยต้องแบบว่าฉันเป็นชู้กับคู่สมรสเธอนะต้องขนาดนี้ไหมคะ
อืม อืม อา มันไม่ต้องขนาดนั้นแล้วนะคะ
อ่า
อันนั้นมันตัวบทมันเก่าแล้ว
อ่าเราต้องอัปเดตใหม่ด้วยอ่า
อ่ะอัปเดตใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยคุณจะอยู่เป็นหรืออยู่ไม่เป็น
อืม อยู่แบบเงียบๆก็โดนฟ้องเรียกค่าทดแทนตามวรรคสองได้หมดเลยถูกต้องไหมคะ
อ่ะ ถูกต้องนั่นเองค่ะ
อ่า โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกค่าทดแทนจากชู้รวมถึงการเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสตามมาตราหนึ่งห้าสองสามนะคะก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจหลักเกณฑ์กันมากขึ้นนะคะเอาละค่ะก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราทุกวันจันทร์ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ